Hi กลับมาพบกับ Tiny Munich ตอน
อัปเดตพัฒนาการเดือนที่สองก่อนอื่นเลยคุณแม่ <laughs> ลุคใหม่จ้าเพราะว่าช่วงนี้คือแบบผมร่วงเยอะมากก็เลยแบบว่าต้องไปตัดผมให้มันสั้นลงสปอนเซอร์ <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์ยาสระผมเข้าได้
ไม่มี <laughs> ก็ถ้าพูดถึงพัฒนาการของมิวนิกเดือนที่2เนาะเราก็ mark มาคร่าวๆเท่าที่เราเห็นว่าเป็นแบบ
ใช่
โดดเด่น
ก็แบบอันแรกเลยคือเขาเริ่มหันมองตามได้แล้วเหมือนเวลาที่เราเดินแบบเดินอ้อมเขาอย่างเงี้ยเขาจะมองตามเขาจะแบบ อย่างเงี้ย
ซึ่งแค่นั้นก็เซอร์ไพรส์เรามากแล้วเนาะเพราะว่า
ตอนนั้นก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นเต้นมากแล้วอะ
แล้วก็เรียกชื่อเขาก็จะหันมองแต่ก่อนอื่นเลยคือเด็กอะยังมองเห็นไม่ได้ชัดขนาดนั้นเขายังเห็นเป็นแบบขาวดำแล้วก็เป็นภาพแบบเบลอๆอยู่แต่เขาก็พยายามที่จะมองอะแหละ
หันมอง ส่วนใหญ่คือเขาจะเสียงเนาะ
ใช
เสียงมันจะเป็นตัวดึงให้เขาอะ
่ ใช่
หันมาสนใจว่าเอ๊ะอยู่ฝั่งไหนซ้ายขวา เรามีคลิปประกอบด้วย อ่ะเด็กมองตามเป็นแล้วอะ อ่ะดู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  อ่ะดูมองตามจริงๆอ่ะ มองตามมองตาม มองตามมองตามเอ๊ะใครนะมาถ่ายหนู อ่ะมองตามมองตาม อ่ะมองตามมองตาม
เราก็ต้องพยายามเรียกเขาแล้วก็แบบให้เขาหันตามเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือถ้าเด็กไม่ได้หันตามก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยลูกเราเป็นอะไรหรือเปล่าบางทีเขาจะยังไม่พร้อมก็ใจเย็น
ก็ช่วยเรียกเขาเพื่อเป็นการกระตุ้นพัฒนาการด้านการได้ยิน
ๆใช่ มาอันที่สองที่เรารู้สึกว่าแบบดีขึ้นกว่าเดือนที่หนึ่ง
ก็คืออาการท้องอืดเพราะว่าเดือนแรกเนี่ยมิวนิกเนี่ยคือผายลมไม่เป็นอ่ะ ตดไม่เป็นแล้วก็พอเดือนนี้มาก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยร้องหงุดหงิดท้องเขาไม่แข็งแล้วหลังจากที่เขากินนมเข้าไป
คือเหมือนว่าแบบว่าตอนที่เดือนแรกอะทุกครั้งที่กินนมเสร็จเราจะต้องแบบทามหาหิงให้ทาเจลสมุนไพรทาอะไรเงี้ยเพื่อให้น้องอะแบบสบายท้องแล้วก็สามารถตดออกเองได้แต่พอมาถึงเดือนเนี้ยเขาก็เริ่มแบบรู้วิธีแล้วว่าทำยังไงเขาถึงจะแบบตดออกเอาลมออกจากท้องยังไงอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
เขาดีขึ้น
อืมก็หลายๆครั้งที่ได้ยินเสียงตดออกมานะซึ่งเราก็สบายใจ
แล้วเราก็หัวเราะ
<laughs> เออเป็นตดที่ยังไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ตอนนั้น
ใช่
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเรา รู้สึกว่าลูกเราพัฒนาขึ้น
อืม
คือเขาเริ่มหัดนอนยาวได้แล้ว
อืม
ครั้งแรกที่แบบมิวนิกเริ่มหัดนอนยาวได้เนี่ยคือแบบ1 เดือนกับ22 วันที่แบบเรารู้สึกว่าแบบโอ้ดีใจมากคือเด็กอะเริ่มนอนตั้งแต่2 ทุ่ม
อืม
จนถึงแบบ6-7 โมงเช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาก็จะตื่นมากินนมนะแต่เขาไม่ได้ร้องแล้ว
อืม มีบ้างลองระหว่างทางบ้างปะปาย
คือเขาก็จะแบบแอะแอะแค่แบบหิวนมให้เขากินนมให้อะไรเขาก็จะหลับต่อได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาแบบเดินอุ้ม
อ่า อืม
เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเหมือนตอนแบบเดือนแรกเนาะ
อืมใช่ง่ายขึ้นก็ทำให้เราได้พักผ่อนมากขึ้นเนาะ แล้วก็นั่นแหละ
ก็เราก็มีเวลาไปทำอะไรมากขึ้นเพราะเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสอนเขาคือเราสอนให้เขารู้จักกลางวันกับกลางคืน
อืม โดยที่เราก็ใช้แสงเป็นองค์ประกอบนั่นแหละพอตอนกลางคืนมันมืด เราก็แค่ดิมไฟลง
เราก็แบบเอาไฟที่สลัวที่สุดที่แบบแค่มองเห็นว่าแบบลูกยังแบบอยู่ดีนะไม่ได้ออกไม่ได้จมกองอ้วกตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดไฟแค่นั้นเพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ยกลางคืนเป็นเวลาที่แบบต้องนอนแล้วส่วนกลางวันเราก็แบบเปิดสว่างจ้าเลยแต่วิธีของเราเนี่ยก็คือว่าเราอ่ะไม่ได้ให้น้องอ่ะนอนในห้องแบบนอนบนเตียงนอนตอนกลางวัน เอาน้องเอาออกมานอนข้างนอกเพื่อให้บรรยากาศต่างกันไปเลย
เขาก็จะรู้ว่าถ้าเกิดเริ่มกล่อมนอนแบบพอเริ่มหัวค่ำเริ่มกล่อมนอนเขาแล้วแบบเอาเขาไปวางที่เตียงใหญ่ก็คืออันนี้คือต้องนอนยาวๆนะ
เขานอนตรงนี้เขาต้องนอนยาวแต่ถ้าเขานอนอีกตรงนึงเขานอนแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำว่าตอนกล่อมเราก็ต้องเริ่มกล่อมด้วยบรรยากาศที่มันแบบค่อนข้างสลัวสลัวแล้วเนาะไม่ใช่ไปกล่อมอยู่ตรงกลางแสงจ้า
เปิดไฟจ้าแล้วกล่อมลูกอะไรเงี้ยก็เขาก็อาจจะไม่นอนก็ได้เพราะเขารู้สึกว่าเอ้าเราอาจจะเล่นกับเขาอยู่อะไรเงี้ยเขายังแยกไม่ออกว่าอันไหนเล่นอันไหนต้องนอน
ถ้าเขายังไม่ง่วงมากก็อาจจะใช้เวลากล่อมนานนิดนึง15 นาที20 นาทีเนาะแต่ถ้าเกิดเขาง่วงมากๆก็5 นาที10 นาทีก็ไปละ
ซึ่งอันเนี้ยคือความอดทนที่สูงที่สุดที่แบบคุณพ่อคุณแม่ต้องแบบอดทนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบ้านเราไม่ได้ใช้แบบจุกหลอกไงการที่กล่อมเด็กนอนก็จะยากกว่าการที่แบบเด็กใช้จุกหลอกแล้วก็แบบนอนได้เองอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็อันสุดท้ายกิจกรรมของเดือนนี้เราพามิวนิกไปไหนมา
ไปมีอยู่ที่เดียวนั่นแหละโรงพยาบาล
ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะก็ไปไหนไม่ได้พาลูกออกจากบ้านไปได้ไกลสุดก็คือไปโรงพยาบาล
นั่นแหละ ก็ไปโดนวัคซีน เป็นเข็มที่เท่าไหร่ เป็นเข็มแรกหลังจากที่
ออกจากโรงพยาบาล
เพราะว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็จะมี
เขาก็ฉีดแล้วเข็มหนึ่ง
ใช่ไหมมีแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ
ก็เป็นฉีดไวรัสตับอักเสบบี
อืม
เป็นเข็มที่สอง
อืมซึ่งก็มิวนิกก็ร้องจากเลย <laughs> เออ
ใช่แต่ว่าเหมือนแบบคือเด็กที่เขาแบบเวลาเขาร้องอ่ะเขาไม่ได้จำว่าเขาอ่ะเจ็บหรืออะไรเขาแค่ร้องเพราะว่าตอนนั้นนะเขาเจ็บแต่เขาจะไม่ได้จำในระยะยาวเพราะเขายังจำไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ยแบบลูกจะจำไหมว่าไปโรงพยาบาลเขาน่าจะต้องโดนฉีดวัคซีนจะเจ็บแบบนี้จะไม่อยากไปอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีปัญหานั้น
ยังไม่รู้เรื่องอืม
เขายังไม่รู้ก็มีปัญหาเรื่องแบบ overfeeding แหละในเด็กแบบคือมิวนิกเหมือนแบบ
อืม
ร้องจะกินเพิ่มกินเพิ่มกินเพิ่มตลอดเวลา เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะเลี้ยงลูกด้วยแบบนมแม่ล้วน นมอ่ะก็จะแบบมีแบบน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะกว่าไขมันเนาะเขาก็จะไม่ได้อิ่มท้องเหมือนการกินนมผง มันก็เลยแบบเขาก็จะร้อง <laughs> ขอกินเพิ่มอีกกินเพิ่มอีกอะไรเงี้ย หมอก็แนะนำยังไงบ้าง
หมอบอกว่าถ้ากินแล้วไม่ได้อ้วกไม่ได้ออกมาเนี่ย แสดงว่าระบบเขายังโอเคอยู่
ก็คือต้องคอยสังเกตเอา ถ้าแบบเหมือนกินจบมื้อแล้ว แล้วยังแบบยังร้องอยากขอกินอีกขอกินอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นว่าแบบเหมือนเขาอะยังไม่อิ่มดีคุณพ่อคุณแม่อาจจะเพิ่มให้อีกแบบทีละครึ่งออนทีละ1ออนแล้วก็สังเกตเอา ก็สำหรับคลิปนี้การอัปเดตพัฒนาการเดือนที่2ของเราลูกเราก็มีพัฒนาการประมาณนี้มีปัญหาประมาณนี้ คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีปัญหาแบบอย่างอื่นๆอ่ะก็มาแชร์กับเราได้ถ้าเราตอบได้เราก็จะตอบให้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนน้องโกนผมไฟกัน
เย้ บ๊ายบาย